ดวงรายเดือนกรกฎาคม สนับสนุนโดยคาเฟ่ละลายใจสาขาเมืองทองธานี ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวมเป็นช่วงเวลาที่จะได้พักใจและพัฒนาความมั่นคงทางด้านอารมณ์ มีคนให้กำลังใจ ในด้านของการงาน งานราบรื่นมีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับการดูแลหรืองานศิลปะ การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับคนในบ้าน แต่มีรายได้พิเศษเข้ามา ความรัก คนโสดมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาสนใจ ส่วนคนมีคู่ควรใส่ใจอารมณ์ของอีกฝ่ายให้มาก สุขภาพพักผ่อนไม่เพียงพอ ระวังระบบประจำเดือนฮอร์โมน สิ่งที่ต้องระวังอารมณ์แปรปรวนตามคนรอบข้าง สีนำโชค สีฟ้าและสีขาว เลขมงคล เลข2เลข4และเลข6 เสริมดวงด้วยการสวดมนต์ก่อนนอน และให้เวลากับธรรมชาติ เช่นการปลูกต้นไม้